นะครับฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องนะครับในชุมชน
สวัสดีครับผม กำลังจะกลับพอดีนะครับ
หมู่บ้านแสนทองของเรานะครับบ้านใกล้เรือนเคียง
ยังอยู่ที่บ้าน
ที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้
แสนทองครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับต่อเนื่องจากคลิป ที่ผมมารีวิวเครื่องเสียงใน่งานนะครับที่ได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้นะครับ
รถแห นะครับ มาฮอดแล้ว
ทีมงาน PN Sound นะครับ
นะครับท่านใดที่จะมารวม
กำลังจะออกตัวพอดีเหลือบเห็น
เป็นเกียรติในงานอุปสมบทของ
ทีมงานรถแห่มาพอดีครับผมนะครับก็เลยจะพาพี่น้อง
นาคทวีการดียิ่ง
ชมระบบเสียงของทีมงาน รถแห่คันนี้หน่อยแล้วกันครับผมทีมงาน
นะครับ
Eat Sound ครับผม
พร้อมด้วยครอบครัวนะครับคุณพ่อชินดียิ่ง
รถแห่คันนี้น่าจะมาจากอำเภอศรีณรงค์ครับผม
คุณแม่ทองม้วนดียิ่งนะครับที่เป็นเจ้าภาพ
สบายดีพี่น้องทางสปป. ลาวน้ำเด้อจำเรียบครูแม่เอาบางโอนแม่กัมพูเชียครับ
นะครับกราบเรียนเชิญ ขบวนแห่นะครับติดตั้งหน้าไปทางทิศเหนือ
สวัสดีแซมไซกุณะ เจ้าแล้วเจ้าแล้วครับผมนะ เดี๋ยวพาไป
ถ้าว่าอยู่ทิศเหนือกับปั๊บรถกระโดดเป็น
ดูระบบเสียง ของทีมงานรถแห่หน่อยแล้วกันครับผมครับก่อนจะกลับนะครับ
ถ้าคุณที่ทิศเหนือบ้านเจ้าบ่เจ้าว่านอน
ไหนนอเจ้าของนะครับ
โอ้ยยังไงเสียงแล้วเจ้า ทิศเหนือกับทางคุณที่
ไหนนอเจ้าของรถแห่ครับผม
ทิศใต้กับทางนอกที่
อยู่ด้านในบ่
แสดงว่าหลวงมือนั่น
เขาจะเปิด ให้ผมไหมเนี่ย ไหนนอครับผม
ยังไงหลวงมือได้
อาจารย์วันนี้แห่ซาวหรือว่าแห่ดนตรีสด ฮะ ดนตรีสดอาจารย์นักดนตรีมายัง
ก็
ไม่มา
นะครับขบวนแห่ก็จะตั้งหน้าไปทางเหนือนะครับ
โอ้ไหนเนาะเจ้าของเนาะจะสัมภาษณ์หน่อย
แล้วก็เวียนทาง
นี่ฮะทีมงานรถแห่อีทซาวครับผมนะครับ
พุทธ
YouTube ก็มีนะครับเบอร์ติดต่อก็ 0935039
ไม่รวมกับทางไม่ดี
458 098 185 7962 ครับผม
นะครับ ก็ที่จะเรียกว่าจะไป
อาจารย์
ทางที่เป็น
ไหนเนาะอาจารย์ คุยโทรศัพท์อยู่หรือเปล่า
โดย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่สองที่งานการสอบและพี่น้อง
โอ้อาจารย์ยังไม่ว่างให้สัมภาษณ์บ่
เดี๋ยวนี้จะเป็นโลกทางแท้เขาอยู่ที่ตัว
เดี๋ยวให้อาจารย์แต่งตัวแป๊บหนึ่งก่อนครับผม
นะครับ
ไหนๆก็ได้มาแล้วโอ้เป็นแบรนด์ของ KTH แล้วก็ Power น่าจะเป็น TAFN ด้วยนะครับพี่น้อง Eat Sound ครับนะครับ วันนี้แห่อยู่ที่บ้านแสนทองครับตำบลสะเดา งานบวชครับ ตำบลสะเดาอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ อาจารย์มา ขอสัมภาษณ์หน่อยแล้วกันครับผมขออนุญาตรบกวนเวลาแป๊บหนึ่งครับ
อะไรเนาะ
สะดวกอยู่นะอาจารย์เนาะ
ครับ
อาจารย์ทีมงานอีซาวอยู่อำเภอศรีณรงค์
ครับ
อยู่ตำบลอะไรครับอาจารย์
บนเจนแวน
เจนแวนใช่ไหม
อ่า
ตู้เบสที่อาจารย์ใช้เป็นสูตรอะไรครับ
เทอร์โบ
เทอร์โบ ของอาจารย์เองไหม หรือว่าสั่งของใครมา
นี่ทำเอง
ทำเองหมดเลยใช่ไหมดอกกี่นิ้วครับอาจารย์
ดอก18 นิ้ว
18 นิ้วดอกลำโพงของ
ของ KTH
KTH KTH หมดเลยใช่ไหมอาจารย์
KTH หมด อันนี้หมดเลยกลางเนี่ย KTH
กลางก็ KTH แหลมไอเสียงแหลมก็ KTH ด้วยไหม
แหลม750
แหลม750โอ้แปลว่าอาจารย์ใช้ของ KTH หมดเลยนะ เหลือแต่แหลมครับมีแต่แหลมครับผม แหลม750ข้างหน้ากี่ดอกครับอาจารย์
หน้า16 ดอก
16 ดอกข้างหลังแล้วครับ
ข้างหลัง12
ข้างหลัง12โอ้แจ๋วเลยครับพี่น้องนะครับ ระบบเสียงของอาจารย์นะครับ power ขุมพลังครับอาจารย์
ครับ
กี่แท่นครับอาจารย์เปิดดูได้ไหม
เปิดดูได้
โอ้นึกว่าสองแถวได้นี่
รองบอยู่ อ้าวเขาล็อก
อ๋อ เขาล็อกป่ะ
เขาล็อก
อ๋อ
เกิน
เอาเปิดไม่ได้จะเข้ายังไงอะที่นี่ <laughs> เปิดได้แล้วครับผม โอ้ ครับนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อยแล้วกันครับพี่น้องนะครับ โอ้ ครับ4แท่นนะครับ แล้วก็ DHK 3แท่นแล้วก็ ของนี้ PE Audio นะครับ PE 6002 2แท่นนะครับ มิกก็จะเป็น XA 18นะครับ โอ้เป็น Symmetric นะพี่น้องนะครับที่แกใช้นะครับผม แล้วอันนี้เป็นของกลองครับ D4 อะไรซิตนะครับ แล้วก็จะมีของ SAE แท่นหนึ่ง Sherwin Vega แท่นหนึ่งโอ้ แจ๋วเลยครับ นะครับเอาอยู่ จานเครื่องปั่นกี่กิโลนะ
45
45 กิโล เท่าไหร่นะ
45K
45K โอ้โหเครื่องปั่น 45K อ๋อของเดนโย 45K ครับผม อ่ะประมาณนี้ครับ แล้วเบสหลังกี่ดอกครับ เบสหลัง12ดอกของไอ KTH
KTH
ครับผม กลางก็ KTH
กลางตัวนี้ครับออดิโอข้างหลัง
อ๋อเป็นครับออดิโอ
แหลมก็750
แหลม750ครับโอ้สุดจัดเลยครับพี่น้องครับอ่ะ เดี๋ยวรอฟังระบบเสียงตอนอาจารย์เล่นสด sound check ดีกว่าเนาะ
ครับ ครับครับ
สำหรับคลิปนี้อาจารย์ฟังหน่อยแล้วกันติดต่อรถแห่ของอาจารย์
ครับติดต่อได้ที่ เบอร์โทร
เอาเบอร์โทรอ่ะ เบอร์โทรอะไรอาจารย์
098
098 185
185 7962
7ตามนี้แล้วกันครับผมอีทซาวอยู่อำเภอศรีณรงค์ตำบลเจนแวน
ตำบลเจนแวน
อำเภอศรีณรงค์สุรินทร์ครับพี่น้องฝากไว้อีกหนึ่งทีมงานรถแห่ครับผมนะครับเดี๋ยวรออาจารย์นักดนตรีมาก็ sound check เนาะ
ครับ
ครับผมอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันครับพี่น้องต้องการรถแห่ไปประดับงานนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวรอฟังระบบเสียงของอาจารย์ครับผม อันนี้ที่อยู่นะครับ แจ๋วเลยครับผมนะครับระบบเสียง ทาร์ปขับเบสนะครับ เดี๋ยวรอทีมงานอาจารย์นักดนตรีมาก่อนแล้วกันครับผมเดี๋ยวรอ sound check นะครับติดต่อได้ครับนี่ตามนี้ครับผมนะ จัดไปพี่น้องครับ เดี๋ยวรอฟังระบบเสียงครับ เดี๋ยวรออาจารย์นักดนตรีทำ sound check สักครู่ครับผม พิธีการ ข้างในบ้านนาคน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเตรียมการแห่นะครับ
ร่วมทรงเครื่องอยู่ว่าตาม วันที่ทุกคนร่วมกัน
ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับทีมงานอีทซาวจากตำบลเจนแวนอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับผม รถแห่อีทซาว 0981857962 นะครับ ตอนนี้ผมก็รอทีมงาน sound check อย่างเดียวนะครับ sound check เสร็จก็ แห่เลยนะครับ จากนักดนตรีรถแห่ยังไม่ได้ทำการ sound check เลยครับ ไม่รู้จะตอนไหนเนาะ รอสักครู่แล้วกัน เอา อาจารย์ตัวไหนครับขับไหนครับไอ้ขับเบนหมดเลยบอก
นี่ครับเบสกลางอันนี้แหลม
อ๋ออันนี้กลาง อันนี้แหลม
แหลม
อันนี้มอนิเตอร์บอกอาจารย์ อ๋ออันนี้แสดงว่าอาจารย์ขับหน้าสองหลังสอง
หน้าสอง
แล้วตัวกลางล่ะครับ
อันนี้หน้า
อันนี้หน้าอันนี้หลังครับผมวันนี้ก็หน้าหลัง
หน้าหลัง
ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับระบบเสียงของทีมงานอีซาวครับ ใช้ของดีเลยนะอาจารย์ ให้ใครจูนให้นี่
ลูกชายทำเอง
อะไรนะ
มือมิกทำเอง
อ๋อมือ mix ทำเองเลยโอ้โหเจ๋งมากเลยครับอาจารย์ใช้ Symmetric นะ แจ๋วสุดจัดครับตัวนี้ อ่ะระบบเสียงของทีมงานอีซาวประมาณนี้ครับ sound check เรียบร้อยแล้ว พร้อมรำแล้วบอก <laughs> เดี๋ยวมาฟังระบบเสียงด้านหลังครับ
ครับ ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ขออนุญาตเช็คทดสอบก่อนกันละกันนะครับผมในช่วงนี้นะฮะ อยู่ในช่วงเตรียมกระบวนกันละกันนะครับ เดี๋ยวเพิ่มให้กันกันละกันนะครับผม ขออนุญาตทดสอบเสียงเช็คเสียงเช็คเศร้า โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อ ว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีพายแค่โง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้า ลา เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าทำแบบนี้เด้อลา แพงปานด้วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผล อยู่ละ ได้ค่าคาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว เมื่อเจ้าไปดี เป็นเจ็บซ้ำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเอาคือลบเอา จากใจ จบแบบเท่ๆอย่าบอกรักแท้ความรักสองเรา ยินดีน้ำน้อง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสา ผูกแขนสูง ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆแต่แบบนุ่มๆเป็นอายสิกลุ่มหัวใจ จำได้ จบแบบเท่ๆกันแล้วกันนะครับผมหนึ่งผลงานเพลงจากอาจารย์เจ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่ในชุดทดสอบเสียงเช็คเสียงเช็ค sound ก่อนกันแล้วกันนะครับผมกับผลงานเพลงนี้ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผล อยู่ละได้ข้าวคาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโต เมื่อเจ้าไปดีเป็นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จ แบบเท่ๆอยากออกรันเวความหักสอง ยินดีน้องน้อง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลุม ผูกแขนส่งหา ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆแบบนุ่มๆเป็นไอสิกลมหัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งหา ยินดีน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆแบบนุ่มๆแม่นไอสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ บัวหอด
ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมกับทีมงานอีทซาวนะครับ จากตำบลแจนแวน
ครับผม
อำเภอศรีณรงค์ครับผม จะออกแล้วครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยนะฮะ